ครับเพื่อนๆวันนี้เราก็พาเพื่อนๆนะครับ มาตะลุยคือมาเดินตรงย่านปากคลองตลาด ซึ่งเป็นแหล่งที่ขายดอกไม้ พวงมาลัยเยอะที่สุดของกรุงเทพณปัจจุบันณตอนนี้ก็ว่าได้นะครับ เดี๋ยวนี้เรามาตรงถนนนะครับ ตรงหน้าที่จะ ข้ามไปนะครับ ตรงนี้พอเราข้ามมาตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาข้ามไปนะครับ ตรงนี้จะมีพวกรถลามาจอดกันเยอะเลย ตรงนี้จะขายพวก ของที่ไปไหว้สำหรับศาลพระภูมิ เขาจัดแต่งสวยนะครับ ชุดหนึ่งก็ไม่กี่สิบบาทเองนะครับ แล้วก็มีขายพวกใบตองใบตองกล้วยเขาใบใหญ่สวยมากนะครับ ใบตองกล้วยของตลาดนี้ ตรงนี้จะมีขายแหล่งที่ขายแบบมาลัยที่เขาร้อยกันสดๆอย่างนี้ และมีหลายเจ้านะครับ เป็น10 10เจ้าคือเป็นร้อยเลยก็ว่าได้ และตรงนี้จะขายผลไม้แล้วก็ของไหว้เจ้าที่เยอะ ตรงนี้ดูราคาจะสูงแต่ว่าของเขาใหม่ ของเขาเป็นเกรดพรีเมียม ของใหม่ของสวยงามมากนะครับ แล้วก็ร้านตรงข้างหน้าตรงนี้จะเป็นขายพวกเกี่ยวกับของดอกไม้แห้งก็มีที่เราเอาไปไหว้ตามศาลพระภูมิหรือตามหิ้งพระ เป็นดอกไม้ประดิษฐ์ ซึ่งไม่ใช่ดอกไม้สด ส่วนข้างล่างนี้ก็จะเป็นขายพวกผลไม้นะครับ จะเป็นส้มแอปเปิลผลไม้ตามฤดูของเมืองนอกของอะไรมีหมดสำหรับเราจะซื้อเอาไปไหว้ หรือเอาไปฝากก็ได้นะครับกล้วยของเขาหวีใหญ่ ๆ เลย กล้วยหอมกล้วยน้ำว้ากล้วยตานีมีหมดอ้อย สับปะรด ส้มโอ มีครบทุกอย่างนะครับสำหรับ ตลาดนี้ ตรงนี้จะอยู่ริมฟุตบาทนะครับ ขายเป็นร้านที่อยู่ติดถนนนะครับ เห็นไหมจะมีของดอกไม้พวงมาลัยประดิษฐ์นี่คือพวงมาลัยที่เขาทำมาจากพลาสติกคือประดิษฐ์นี่ครับก็จะร้อยกันสดๆอย่างนี้เลยครับหน้างานอย่างนี้เลยคือร้อยแล้วก็ไวมากนะครับ แล้วก็เป็นคนมีอายุคนแก่ สเกลการร้อยของแกค่อนข้างว่าเซียนนี่ และตรงนี้จะมีแซมเป็นดอกไม้สดอย่างนี้นะครับ ฝั่งตรงนี้ส่วนมาก ถ้าเป็นดอกไม้จะอยู่อีกฝั่งหนึ่งคือฝั่งตรงข้ามที่ผมข้ามมา ตรงนี้จะเน้นที่เป็นพวกพวงมาลัย ขายส่งกันตรงนี้เลยนะครับ พวงมาลัยแล้วก็เป็นผลไม้ของไหว้ ซื้อไปกินก็ได้แก้วมังกรส้ม มะพร้าวน้ำหอมมะพร้าวอ่อนอย่างนี้ ผู้คนตรงนี้ก็เดินขวักไขว่กันเยอะนะครับ ปกตินักท่องเที่ยวจะเดินตรงนี้ก็เยอะนะครับ เพราะว่ามันเป็นวิถี ชุมชน วิถีชาวบ้านแบบบ้านๆที่ นักท่องเที่ยวนิยมที่จะมาดูวิถีชีวิตแบบนี้ครับ พอเราเดินมาฝั่งขวามือตรงนี้นะครับ จะเป็นทางเข้าตลาดจะอยู่ข้างหน้าผมนี่นะครับ เป็นเหมือนกับเป็นซอยที่ทะลุเข้าไปข้างในจะเป็นเวิ้งเป็นโดมอ่ะเป็น หลังคาโล่งๆนี่ครับ เห็นไหมนี่จะเป็นดงของ ดอกไม้ โดยเฉพาะดอกดาวเรืองตรงนี้จะเยอะมากนะครับ มารถมากันเต็มคันรถคันรถแล้วก็หลายคันรถด้วยนะครับ มันจะมีที่จอดแล้วเขาก็จะเอาลงมาใส่กับตะกร้ารถเข็นเข็นเข้ามาเหมือนเข็นผักเข็นอะไรเลยอย่างนี้เห็นไหมครับนี่บางกันเป็นตับๆอย่างนี้คือดอกดาวเรือง คนที่เขานิยมใช้ดอกดาวเรืองเพราะดอกดาวเรืองนี่เวลาที่เราร้อยหรือเวลาที่เราเอามาใช้นี่เขาจะไม่ติดเสื้อผ้าคือ เขาจะเปียกหรือเขาจะยังไงนี่เขาจะไม่เลอะคือไม่เลอะไม่สกปรกดูดอกมะลินะครับคือร้อยกันอย่างนี้เลย ร้อยกันใหม่ๆร้อยกันสดๆแล้วก็นี่เขากำลังรีวิวเห็นไหมครับนี่น้องคนนี้กำลังรีวิวเขาร้อยกันอย่างนี้นี่คือดอกไม้สดนะ ถ่ายกันอย่างนี้เลยนี่ เห็นไหมครับดอกสวยมากนะครับเสร็จแล้วก็สามารถที่จะเดี๋ยวนี้คือการรีวิวเป็นมีส่วนสำคัญเขาก็จะถ่ายแล้วก็รีวิวอย่างนี้นี่พอเดินเข้ามาหน่อยก็จะเป็นอย่างนี้ครับเป็นดอกไม้ที่เขาร้อยเสร็จแล้วเขาก็จะต้องใส่กับถุงพลาสติก แล้วก็น้ำแข็งโปะอย่างนี้ใช่ไหมน้ำแข็งจะอยู่กับดอกไม้ แต่ทำให้ดอกไม้เขาสดนี่คือพวกนี้เป็นเห็นไหมครับ กล้วยไม้นี่เขาขายกัน7บาท6บาท7บาทอยู่นี่ราคาประมาณนี้ถือว่าถูกมากนะครับเพราะว่าเห็นข้างนอกจะมี20 25 15เป็นอย่างต่ำดอกกำเล็กๆเนี่ยจะ15แต่ในนี้กำใหญ่ๆ6บาท7บาทนะครับกำใหญ่มากเวลาผมไหว้พระผมก็จะมาซื้อที่ตลาดนี้ นี่สำหรับดอกมะลิหรือดอกรักนี่เขาจะขายกันเป็นดอกมะลิขายเป็นลิตรดอกรักขายเป็นกิโลนี่ มาลัยที่เขาร้อยสวยมากนะครับสวยจริงๆนี่จะเอาลายไหนแบบไหนสเปคออกมาได้เลยเขามีเบอร์โทรมีไลน์มีอะไรเราสามารถที่จะสั่งแล้วค่อยมาเอาได้เลย และพนักงานน้องๆนี้ส่วนมากก็จะเป็นลาวเป็นพม่านะครับที่มาร้อยมาลัยร้อยได้สเกลการร้อยนี่ เร็วมากแล้วก็ ถือว่าฝีมือมากเลย นี่เป็นของที่เราเอาไปไหว้นะครับไหว้ตามศาลพระภูมิมีหมากพลูมีหมดครบจบที่เดียวเลยสำหรับตลาดปากคลองตรงนี้ดูมาลัยของเขาครับ ร้อยกันอย่างนี้เลยวางแล้วก็ร้อยกันสดๆนี่พวงมาลัยแบบนี้ <coughs> คือ10บาทเองนะครับ10บาท นี่ก็เป็นมาลัยที่เป็นดาวเรืองอย่างนี้เลย สำหรับ พวงมาลัยนี่เยอะมากครับ พอเข้ามานี่จะหอมหอมมาก และมีดอกไม้นี่เรียกว่าวางกันพรึบพรับเลยนี่สำหรับกล้วยไม้ก็จะเป็นอย่างนี้เขาจะเอาใส่ถุงห่อไว้อย่างนี้เราซื้อแยกได้ด้วยครับกำสองกำเขาขายจะซื้อเยอะ ต่อราคาได้อีกนะไอ้ที่ขาย5บาท6บาทเนี่ยถ้าเราซื้อมันเป็น20 50กรัมอย่างนี้สามารถที่จะยกไปทั้งถุงอย่างนี้เขาจะมีราคาที่พิเศษให้อีกนี่เห็นดอกดาวเรืองไหมครับ เยอะมากนะครับแล้วก็ราคากิโลนึงก็คือตก40บาท ส่วนไอ้เล็กๆเนี่ยเขาจะมีขาย10บาทก็ยังมีเลย เรียกได้ว่าเราส่วนมากคนที่ขายดอกไม้เนี่ยเขาจะมารับที่ตลาดปากคลองคือมารับที่ตรงนี้ แต่เป็นจ้างไว้วานของสามล้อแท็กซี่มาเอานะครับนี่ ผู้คนตรงนี้ก็จะขวักไขว่นะครับตรงนี้จะเป็นเวิ้งเป็นเหมือนกับว่าเป็นแหล่งที่ขายดอกไม้แบบนี้โดยเฉพาะเลย นี่เห็นไหมครับราคาเขาถูกมากเห็นไหมครับนี่6บาท6บาทถ้านี่6บาทไม่ใช่กำแบบกระหล่อมกระแหลมนะคือกำนี่สวยงามมากกำกำลังดีกำลังใหญ่อะกำใหญ่นะว่างั้นเถอะ ดูน้องๆเขาก็จะร้อยอย่างนี้ แล้วก็มีไม่ใช่มีแต่ดอกดาวเรืองนะมีกล้วยไม้ดาวเรืองมีและกล้วยไม้เขาจะมีหลายสีนะสีเหลืองสีม่วง สีที่มันสดใสอย่างนี้ นี่คือดอกที่เขาเอาเฉพาะดอกเขาก็จะขาย คือมีความหลากหลายมากสำหรับตลาดนี้สำหรับดอกไม้ เรียกได้ว่าขึ้นชื่อสำหรับปากคลองตลาดคือแหล่งที่ขายดอกไม้นี่เห็นไหมครับดาวเรืองเขาจะมากันอย่างนี้ ถุงหนึ่งก็คือกิโลหนึ่งจะมาแบบนี้เลย นี่ครับแล้วก็มี พวกเกี่ยวกับหมากพลูอย่างนี้ แล้วก็น้องเขาก็ทำกันสดๆอย่างนี้เร็วมากนะครับสำหรับตรงนี้เขาทำได้ไวจริงๆ